บางบางท่านนั้นมาไกลเลยทีเดียวนะครับเราก็เกรงใจนะครับทานข้าวก็อิ่มแล้ว
สัตว์สัตว์ ก็ตึมมาแล้ว
ยังรำคาญหูนะครับอย่างนี้ไม่ได้
ถ่ายเลิกก่อนแล้ว เก่งยังเก่งยิ้มยัง
เพราะว่าลูกหลานได้พาไป
เก็บแล้วถ่าย
โอ้โหทายคนแม่
สวยโอ้ มึงนี่เนาะ
ใต้คนไหนมันเป็นวิดีโอ
นี่ก็ใช่ไงทายให้หมดนี่ทายให้หมดซื้อหวอบอกไว้
โควิดีโอ
เชียร์ออกเชียร์ออก
อันนี้ตุ๊ตู่ค่ะตุ๊ตู่ อันนั้นป๊อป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  อันนี้แค่แค่
ที่เฮาว้ากันไปนะมันไม่ได้ลงไป YouTube ด้วย
เอาเหรอ
ลง YouTube ทั้งหมดนะเนี่ย
เอาเหรอ
ผมมีอัพลง YouTube ทั้งหมดเลยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้เข้าไปอาบน้ำแต่งตัวกันได้ปะ
อัพอัพลงแล้วใส่หัวข้อไว้ยังเอได้ไปเซิร์ชเบิงทุก ฮะ
เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวบล็อกอะไร
มีวิวอยู่สองวิว
เออติมลิงก์มาเด้อให้เอเด้อแท็กมาให้เอเด้อ
แล้วก็แล้วก็เอาลง Facebook ไว้แล้วก็ไปเปิดเบิ่งเอาก็แล้วกัน
เออก็ใช่ไงบอกไว้แล้วลงก็แท็ก
แล้วไม่ทราบว่า ไม่ทราบว่าทางเจ้าภาพไม่มีพระพุทธไหมครับ
โอ้
พระพุทธนำมาตั้ง
ย
ส่งน้ำพระพุทธนะครับตามพระของท่านที่อยู่ประจำบ้านนะครับ ลง สงเลยนะครับสงด้วยกันเลยนะครับสงน้ำพระพุทธแล้วสงน้ำผู้สูงอายุได้เลยนะครับตอนนี้
เบิ่งเบิ่งนั้นนะ
รู้สึกว่า
เบิ่งมันวะ
ให้ผู้สูงอายุนั้นได้ ขอขมากันเองก่อนนะครับจากผู้สูงอายุเกิดก่อนเกิดหลังจากพี่และน้องนะครับจากหลายสถานที่ที่ ได้มารวมกันในวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันดีของวันสงกรานต์วันหนึ่งนะครับ ติดต่อเลยนะครับเสียงแคนนะครับเสียงแคนติดต่อเลย ท่านไหนที่รู้สึกว่าไม่สบายนะครับก็ขอความกรุณาลูกหลานนะครับได้ รดมือรดเท้าพอนะครับถ้าหากว่า อาบทั้งตัวนั้นเกรงนะครับว่า กว่าจะลูกหลาน จะอาบหมดทุกท่านนะครับจะหนาวนะครับเพราะว่าอากาศวันนี้เป็นใจครึ้มในช่วงบ่ายนะครับครึ้มในช่วงบ่าย เอาเครื่องแห่ว่าไงครับจะเล่นฉลองประมาณสองทุ่มใช่ไหมครับ
สองทุ่มโอเคอ่าโคโยตี้มาด้วยพร้อมกันเลย
มาพร้อมมาพร้อมโคโยตี้เลยใช่ไหมครับ
เพราะวันนี้พ่อน้องมิ้นมาด้วยก็โคโยตี้มาด้วยก็สบายนะฮะเออ
เชิญลูกหลานทุกท่านเลยนะครับ
ตัวตั้งตัวตี สำหรับช่วงนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับสำหรับญาติพี่น้อง ที่ถือกันนะครับสำหรับนี้ก็กำลัง เริ่มพิธีนะครับเพื่อรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุฮะสำหรับวันนี้นะครับ
ขณะนี้ลูกหลานมาแล้วก็ อาบน้ำให้ปู่ย่าตายายได้ได้เลยนะครับ
เอาช่วงนี้ยุติยุติเพลงก่อน ปิดเพลงก่อน อ่านะครับไม่เป็นไรนะครับเลอะเทอะไม่เป็นไรเกิบไม่ต้องถอดก็ได้ทุกคนมีถุงเท้าไม่ต้องถอดเกิบถ้าตีเปล่าถอด
เอาเฮ้ยคอนเพลงยังคาราโอ้โห บ้าตายเลยเว้ย
ต่อการเรียนเชิญนะครับตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับเรียงคิวกันไปเรื่อยๆนะครับเออ
สั้นแห้ง
เดี๋ยวพ่อเฒ่าแก่ก็ให้พรกันตอนนี้ก็กลับเรียนเชิญนะฮะ เออ ก็วันนี้ขอให้ทุกๆท่านนะครับมีความสุขมีความเจริญ ในอายุวนะสุขภาระทุกๆท่านนะครับที่มาวันนี้นะครับ
ครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันรวมญาตินะครับสำหรับ พี่น้องชาวทุ่งกฐินซึ่ง ก็มีคุณพ่อนะครับเป็นผู้มี อาวุโส พอดีนะครับวันนี้ไม่มีแดดแดดร่มลมตกนะครับอากาศเริ่มเย็นสบาย ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาวอากาศกำลังดี
ฮัลโหล test test one two three ฮัลโหล test
มาถึงสงกรานต์ปีใหม่ครั้งหนึ่งเราก็ได้มีโอกาสขอขมากับญาติผู้ใหญ่ของเราซึ่งเป็นบุพการีผู้ที่ ให้ ทุกทุกสิ่งทุกอย่างกับเรานะครับ
ครับและนี่ก็คือประเพณีอันดีงามของคนไทยเรานะฮะ ก็รดน้ำดำหัวขอพรผู้หลักผู้ใหญ่
ใครที่ยังไม่ได้รดน้ำนะครับอาบน้ำ ล้างมือล้างเท้านะครับขอเชิญนะครับ
<laughs> จะไปว่ากันพี่กับน้องกันค่อยๆว่าค่อยจ้า <laughs>